เป็นของยอดเยี่ยมกว่าทุกสิ่งในโลก ในบาลีที่ท่านว่าธัมโมโลเกอนุตตโร ธรรมะนี่เป็นเยี่ยมเป็นของเยี่ยมที่สุดในโลก ไม่ว่าจะโลกมนุษย์เทวโลกพรหมโลก อรูปพรหม ตลอดจนถึงโลกุตตรโลก ธรรมะนี่เป็นของเยี่ยม แต่ผู้ที่นับถือพระพุทธศาสนาเรารู้จักหรือไม่ว่า เยี่ยมยังไง บรรดาพวกเราก็เกิดขึ้นมาในโลก ก็อยากจะให้มีของ ของยิ่งของเยี่ยมแทรกสิงอยู่ในกายจิตใจของเรา อันนั้นต้องขึ้นอยู่กับการประพฤติปฏิบัติ คือการกระทำ อย่างพวกเราที่กระทำกันอยู่ระยะนี้ มีการทำบุญสุนทานไกลใกล้อะไรก็อุตส่าห์ ไปไปมามาก็อย่างนั้นแหละเสียค่ารถค่าเรือไม่รู้เท่าไหร่เสียไปรวมเวลาไม่รู้เท่าไหร่ แต่ก็อุตส่าห์มา มาก็ได้ทำบุญสุนทานได้รู้ได้เห็นสิ่งโน้นสิ่งนี้บางทีก็เกิดศรัทธาเลื่อมใส ก็เป็นการฝึกหัด การเสียสละ เอาเวลาส่วนที่จะเป็น ไปทำประโยชน์ส่วนตัวเอามา เพื่อ เอามากระทำในด้านพุทธศาสนา ก็เรียกว่าเป็นธรรมจิตใจให้กว้าง เพื่อเสาะแสวงหาสิ่งที่ดี ยิ่งกว่าของโลกกันนี้ให้เข้ามาอยู่ในตัวของเรา ได้แก่การปฏิบัติธรรม เอาอะไรล่ะมาปฏิบัติ ก็เอากายเรานี่แหละเอาวาจาเรานี่แหละเอาจิตใจ ของคนเรามันมีสามอย่างเท่านั้น ถ้ามีจิตใจก็มีกายมีวาจา กายก็หมายถึงการกราบการไหว้การไปการมา ทุกอย่าง ไปทำบุญสุนทานไปฟังเทศน์ฟังธรรมไปกราบไปไหว้ ในสถานที่สำคัญสำคัญในทางพุทธศาสนา อันนี้ก็ได้ประโยชน์ด้วยกาย หรือได้บุญกุศลด้วยกายคือการกระทำ วาจาก็ได้กล่าวคำสรรเสริญคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อย่างเราไหว้พระสวดมนต์ได้มากได้น้อยอะไรไม่สำคัญ อันนี้ก็ได้จากวาจา ส่วน ได้ทั้งกายทั้งวาจาแล้วจะเข้าไป ทำให้จิตใจเกิดความสงบระงับเกิดความสุขเกิดขึ้นในด้านจิตใจของเรา เมื่อจิตใจเรารู้จักการเสียสละรู้จักการทำบุญสุนทานรู้จักการกราบการไหว้ การเคารพนอบนอบมีคารวะธรรมแล้ว จิตใจก็ค่อยดีขึ้น การอิจฉาอาฆาตพยาบาทจองเวรกัน การเอารัดเอาเปรียบกันการฉกชิงวิ่งเล่าปล้นสะดมกันก็จะเบาลง จะไม่เป็นปัญหาแก่บรรดาชา ไปอยู่ร่วมกันมากๆจะไม่เกิดปัญหาอะไร ไป เดือดร้อนวุ่นวายกับบรรดาพวก เจ้าหน้าที่เขา จิตใจเรา เป็นศีลเป็นธรรมบ้างแล้ว ท่านแรกท่านก็ให้ถือศีลห้า ปานาอาทินนากาเมมุสาสุรา ห้าข้อเท่านั้นแหละไม่มาก ถ้าเรารักษาห้าข้อนี่เป็นสิกขาบทท่านเรียกว่าศีลศีลห้า บรรดาฆราวาสญาติโยมเราถ้ามีศีลห้าประจำแล้วจะไปอยู่ที่ไหนก็สบาย ไม่มีภัยไม่มีเวร ถ้ารักษาไม่ได้ก็เกิดยุ่งเหยิงขึ้นแหละ เดือดร้อนวุ่นวายกันไปอยู่ในกลุ่มไหน ที่ไหนก็ตาม อย่างโรคที่เขาเป็นกันอยู่ระยะนี้ก็เนื่องจากศีลห้าไม่มีประจำตัวของบุคคลทุกคน ไปเกิดฆ่ากันอิจฉาตาร้อนกัน แล้วก็ดื่ม สุรายาเมาเข้า กินเฮโรอีนนักเข้าก็สารระเหยระหายอะไรหลายหลายอย่าง แล้วก็เสียสติสตังไปแล้ว เดือดร้อนวุ่นวายยุ่งเหยิงแก่บรรดา ผู้ปกครอง ถ้าเรารักษาศีลห้าเราอยู่ที่ไหนก็สบาย ปานาท่านให้มีเมตตาสงสารไม่ให้อิจฉาตาร้อนซึ่งกันและกัน ในบรรดามนุษย์ตลอดถึงสัตว์ ที่มีคุณ สัตว์ตัวใหญ่ตัวเล็ก ต่างคน แต่แต่ละตัวเนี่ยเขาเกิดขึ้นมาก็ต้องการความสุขความเจริญ ถ้าเราพยายามมีเมตตาสงสาร <coughs> ไม่ ไม่ไปทำร้ายเขาให้เขาอยู่ตาม หน้าที่ของเขาแล้วเราก็อยู่ตามหน้าที่ของเรามันก็สบาย นี่พูดย่อๆให้ฟัง ตัวอาชินาคือไปลักฉกตีชิงวิ่งราวของเขาเนี่ย ถ้าเราไม่ไปทำมันก็ไม่ผิดกฎหมายบ้านเมือง อยู่ด้วยกันก็สบายไว้อกไว้ใจกัน จะอยู่มีคนเฝ้าหรือไม่เฝ้าอะไรก็ รู้ใจกันแล้วก็อยู่สบายแต่ต่างคนต่างรักษาศีล มันไม่กล้าไปร่วง ข้อกฎของท่านที่ที่ตั้งไว้ ถึงแม้ว่าจะอยากได้เท่าไรก็ตามหรือเราไม่มี ถ้าต้องการเขาก็ต้องบอกเขา ขอเขาก็ยังได้ เรื่องการขอนี่เคยไปเห็นที่อินเดีย เขาไม่ไม่ค่อยทำอะไรหรอก ชกชิงวิ่งราวปล้นสะดมไม่ค่อยมี มีแต่ขอท่าเดียว ถึงแม้ว่าไม่มีเงินไม่มีทองก็ไปขอก็อย่าเอาเป็นอาชีพ อยู่ตามฟุตบาทถนนลาดยงลาดยาง นอนอยู่ที่นั่นแหละ มีคนเดินผ่านก็ขออยู่นั่นแหละ บางทีก็เดินตามไปเป็นโลสองโล ไม่ให้ก็ขออยู่นั่น ให้ก็เอาไม่ให้ก็ไม่เอาไม่ทำร้ายใคร บางทีไปขอเป็นหมู่เป็นคณะสี่ร้อยห้าร้อยก็มี ไป กำแพงของสูงๆก็ปีนเข้าไป นั่นเขาเรียกว่าเป็น สังฆราชของ ศาสนา อะไรศาสนาฮินดู เขาไปขอ ขอก็ได้ให้เขาแหละ แต่เขาไม่ได้ปล้นไม่ได้จี้ไม่ได้ทำร้ายใครขอเฉยๆให้ก็เอาไม่ให้ก็ไม่เอาจะด่ายังไงก็ทั้ง อันนี้ก็แสดงว่าเขายังมีธรรมะส่วนหนึ่งอยู่ ไม่มีอิจฉาอาฆาตใคร ให้อะไรก็เอาไปอย่างนั้นแหละขออย่างนั้นตลอดตลอดชีวิตเลยบางคน อายุสูงสักเท่าไรเดินไม่ได้ก็ขออย่างนั้นแหละ ไม่มีบ้านไม่มีที่อยู่หรอก อยู่ตามฟุตบาทถนน นอนอยู่ที่นั่น ขอได้ก็ได้กินขอไม่ได้ก็ไม่ได้กินเลย อันนี้ก็เขาก็ยังดีอย่างหนึ่ง แต่ทางเราไม่ค่อยเป็นอย่างนั้นขอไม่ได้ก็แย่งเอาชิงเอา ชิงไม่ได้ก็มี มาแย่งเอา บางทีก็ทำลายเขาฆ่าฆ่าเช่าเอาของเนี่ย ยังมีปัญหายุ่งเหยิงอยู่ในโรงในศาลใน เรียนจงเรียนจำที่ไหนที่ไหนเยอะแยะ แต่ทางโน้นไม่ค่อยมีหรอกเขาไม่จะขอท่าเดียว แต่ว่าการเสียสละไม่มีไม่จะขอถ้าต้องการอยากให้มาวัด ต้องต้องต้องมีของแจก อย่าง วัดที่พุทธคยานี่ ต้องหาของมามาล่อแหละ ถ้าใครมาวัดได้ของโน่นของนี่ก็ลังไหลมาละทีนี้ มาแล้วก็ให้กราบให้ไหว้ ให้ไหว้พระสวดมนต์ได้อะไรก็ให้ว่าไป นี่ได้แค่นี้ก็ยังดีแต่เขาหาขอตลอดเวลา พอเดินได้ไปไปได้ขนาด อายุแปดเก้าปีสิบปีเลยขอตลอดเลย พ่อแม่ก็ขอใครๆก็ขอกันหมด ไปขอที่โน่นที่นี่ตามเรื่องนั้น เห็นพระเห็นสงฆ์เนี่ยก็วิ่งตามแหละขออยู่งั้นแหละ นู่นไอ้พวกนี้เขามีมีหน้าที่ขออย่างเดียว บางทีไปเป็นหมู่ละห้าร้อยหกร้อยก็มี แต่เขาไม่ได้พ้นในที่ใคร นี่ก็ยังดี เขารักษาอาชินาเนี่ยไว้ไม่ได้อย่างดีเลยพวก แล้วมากเป็นพวกแขกนะแขกอินเดีย แต่บ้านเรามันจะได้ไหมแบบนั้นจะมีธรรมะไม่อิจฉาอาฆาตเขา ตัวเองก็ ไม่มีอะไร ไว้ติดตีนติดมือแล้ววิ่งหาแต่คนอื่นเขาอยู่นั่น นี่ก็แสดงว่าเขาดี หรือบางคนเขาเห็นได้เงิน ได้ทองหรือได้สิ่งของที่ตก อยู่ที่โน่นที่นี่เก็บได้ก็ไม่เอาละ ประกาศหาเจ้าของส่งให้เขา อย่างนี้ก็ศีลตัว อทินนาเนี่ยก็มีประจำ แต่ว่าศีลตัวที่สำคัญอีกศีลหนึ่งตัวหนึ่ง ตัวกามเมนี่สำคัญที่สุด เพราะว่าตลอดหมดทั้งกายทั้งใจอะไรก็ต้องอยู่กับตัวกามเมทั้งนั้น แต่เดี๋ยวนี้ก็รู้สึกระบาดกันใหญ่โต เกือบทั่วโลกแล้วไม่ใช่เฉพาะแต่เมืองไทย มีโรคชนิดหนึ่งเกิดขึ้น ทำลายชีวิตหายาก็ไม่มีเขาเรียกว่าโรคเอดส์โรคเอดส์อะไรกัน ก็เนื่องจากคนมันยุ่งเหยิงกันมาก ไม่เรียก คนหนุ่มคนแก่หนักๆเข้าเด็กๆพอเป็นรูปเป็นร่างก็ยุ่งเหยิงกันแหละ หาอยู่หากินลำบากก็ต้องหาขายของที่มีอยู่ในตัวเลย ไปตามเรื่อง พระพุทธองค์ ทรงรู้จักมาแต่นาน ก็จะได้บัญญัติไว้ตั้งสอง พันเกือบสามพันปีแล้ว แต่สิ่งเหล่านี้มันมันผิดผิดศีลธรรม ถึงแม้ว่าไม่ผิดกฎหมายก็ผิดศีลธรรม ซึ่งเรามีความคิดมีร่างกายจิตใจสามารถที่จะทำมาหากินได้มีอาชีพได้ ตกลงก็เลยไปอย่างนั้นแหละบิดามารดาก็ไม่ได้สอนจะไปตามเรื่องตัวเอง อย่างไปแน่นอยู่ต่างประเทศก็ว่าอยู่ญี่ปุ่นเยอะแยะเขาว่างั้น ประเทศไหนก็ยังมี ไปเปิดเป็นโรค แทรกซ้อนก็ไม่รู้ว่ากี่โรค ไอ้ ส่วนพระพุทธองค์ท่าน พระองค์ท่านรู้เรื่องแล้วลองห้ามทรงห้ามไว้ตั้งแต่นานหลายพันปีมาแล้ว มุสานี่ก็คือความไม่ ซื่อสัตย์สุจริตอันนี้มันก็ผิดกันอยู่แล้ว ผิดทั้งกฎหมายผิดทั้งศีลธรรมด้วย ส่วนสุราไอ้ของมึนเมาต่างๆยาพิษต่างๆนี่ พระพุทธองค์ก็ห้ามมาหลายพันปีมาแล้วแต่คนคนก็ยังไม่เชื่อ ทำกันอยู่งั้นแหละ อันนี้จะเราจะไปตำหนิตีโทษใครทีนี้ จะตำหนิพระพุทธเจ้าหรือ พระพุทธองค์ก็ห้ามไปแล้ว แต่เราทำเอง ความจริงก็น่าน่าจะตำหนิตัวเอง เพราะของพันนี้มันเป็นมีสิทธิ์อยู่กับตัวของเราเองทั้งนั้น ถ้าเราไม่ดื่มไม่กินไม่ใช่ มันก็ไม่เป็นอะไรแล้วก็อยู่เฉยๆถ้ามาแทรกก็เราก็เดือดร้อนวุ่นวายขึ้นแหละ แต่แล้วบางทีก็ไปตำหนิของพันนั้นแหละยาพิษยา เบื่อยาเมาอย่างนั้นอย่างนี้ยามันก็ไม่เป็นอะไรหรอก เอามาไว้เอามาถือนอน ทับอยู่มันก็ไม่ไม่เมาไม่มึนหรอก อย่างเหล้าอยู่ในขวดเอามา ถือไว้อยู่ตลอดวันตลอดเวลามันก็ไม่เมาถ้าเราไม่ดื่มมัน ความจริงมันก็คงจะตำหนิตัวเองให้ ของพนันเขาเขามันมีไปตามธรรมชาติของเขา มันก็รสชาติเขาเป็นแบบนั้นเราต้องการ เราไปดื่มไปกินเข้ามันก็เป็นไปเรื่องของมัน คล้ายๆกับของอย่างอื่นที่เราใช้กันอยู่อย่างนี้แหละเขาก็ แล้วก็รสชาติของเขามันมีประจำอยู่แล้วมันเป็นธรรมชาติ อย่างเกลือมันก็เค็มใครๆไป ดื่มไปกินมันก็เค็มเลย อย่างพริกอย่างนี้มันก็มีเผ็ด อย่างมะระเผ็ดมันขม เราไปกินเข้ามาก็ขมอยู่งั้น แต่เราจะไปไปตำหนิเขาก็ไม่ได้ก็ตำหนิตัวของเรา ของอย่างอื่นก็เหมือนกัน ฉะนั้นในศีลห้าเนี่ยท่านจัดมาเป็นมนุษยธรรมนะ ถ้าใครมีศีลห้าประจำเรียกว่าเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์แบบ ถ้าใครขาดศีลห้าก็เรียกว่ายังขาดตกบกพร่องเป็นมนุษย์ยังไม่เต็มที่ ตามธรรมดามนุษย์เนี่ยต้องมีศีลห้าประจำจนเป็นนิจศีลเป็นศีลประจำตลอดชีวิต สำหรับผู้ที่จะประพฤติปฏิบัติศีลธรรมขึ้นไปขั้นสูง ก็ต้องมีศีลห้าก่อน ถ้าไม่มีศีลห้าจะไปนั่งสมาธิภาวนา นั่งตลอดวันตลอดคืนก็ไม่ได้เรื่อง เพราะเรายังเป็นมนุษย์ยังไม่สมบูรณ์ ธรรมะของพระพุทธองค์เป็นของละเอียด ละเอียดนิ่มนวลถ้าร่างกายเนี่ยยังไม่ละเอียดพอ ธรรมะก็เกิดขึ้นไม่ได้ คล้ายๆกับพื้นที่ของเรา ถ้าไม่ปรับปรุงพรวนดินให้เรียบร้อยเราจะ เอาข้าวหรือเอาผลไม้รากไม้พืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆไปปลูกไปฝังมันก็ไม่ ไม่อยากขึ้นถึงขึ้นก็ไม่ดี ต้องพรวนดินทำดินให้ดีซะก่อน ไปปลูกอะไรมันก็ขึ้นได้ นี่ชั้นใดก็ดีถ้าพื้นฐานของเราคือมนุษย์ยังไม่สมบูรณ์แล้วจะธรรมะ ขั้นละเอียดมาแทรกก็เราอยู่ไม่ได้ ท่านเรียกว่ายังเป็นอาภัพสัตว์อยู่ สถานที่ยังไม่สมควร คล้ายๆกับว่าเราเอา เอาข้าวที่จะทำเป็น เป็นก้านี่ไปหว่านใส่หินไม่มันก็เกิดขึ้นไม่ได้ หรือไปหว่านใส่ป่าไม้รกๆมันก็ขึ้นไม่ได้ ยังไม่ปรับที่มันซะก่อน ร่างกายของเราเนี่ยเป็นที่รองรับธรรมะ ขั้นต่ำเริ่มตั้งแต่ขั้นต่ำขั้นกลางขั้นสูง ตลอดไปถึงถึงขั้นละเอียดขั้นบริสุทธิ์ ถ้าร่างกายไม่ละเอียดยังไม่เป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์แล้วจะขยับขึ้นไปสู่ขั้นเทวดา หรือเป็นกัลยาณชนที่เป็นคนที่สวยที่งามงามทั้งการประพฤติปฏิบัติ อันนั้นก็เป็นไปไม่ได้ ก็มีพื้นฐานใช่ก่อน ดังนั้นธรรมะขั้นสูงหูยิ่งไปไกล การฝึกหัดสมาธิภาวนา ก็ยิ่งอยู่ไกลเลย เพราะร่างกายศีลห้าเรายังไม่บริสุทธิ์ ศีลห้านั้นไม่บริสุทธิ์ตั้งแต่แค่ขั้น ธรรมดามนุษย์เรานะศีลห้าที่จะเป็นของศีลที่เป็นศีลห้าที่บริสุทธิ์เต็มที่ ต้องถึงขั้นอนาคามี นั่นรักษาศีลห้าตลอดชีวิตเลย ใครจะไปฆ่าก็ยอมไม่ฆ่า แต่ขั้นนี้ยังศีลศีลห้ายังถอยถอยหน้าถอยหลังอยู่ แต่โดยมากคนเรามัน กำลังฝึกหัดรักษาศีลและยังไม่ได้เป็นศีล ฝึกหัดจะเป็นทหารก็เลย ซ้ายหันขวาหันยังไม่ได้เลย ยังไม่ถูก แล้วก็ถูกค้อนเขาแหละ คนทุกวันนี้ฝึกหัดรักษาศีล กำลังฝึกหัดโดยยังไม่เป็นศีล ถ้าเป็นศีลไม่ไม่ได้ฝึกหัดแล้ว เป็นศีลบริบูรณ์สมบูรณ์อยู่ในในตัวแล้วแล้ว ธรรมะขั้นละเอียดมันก็ค่อยเกิดขึ้นมีขึ้น เริ่มไปตั้งแต่ สติ <coughs> คือความระลึกรู้ พอมีสติแล้วก็มีศีล ศีลห้าศีลแปดศีลสิบมีหมด คำว่าศีล ลักษณะอาการของมันนะสิเป็นสิกขาบทเป็นข้อห้าม คล้ายๆกับกฎหมาย แต่ไม่ใช่ตัวศีล ตัวศีลก็คือจิตใจของเรานี่ สิ่งเหล่านั้นเป็นข้อห้ามไม่ใช่จิตใจไปร่วม ในข้อห้ามเหล่านั้นก็เรียกว่าศีลขาดแหละ ศีลเศร้าหมองเนี่ย พอศีลเศร้าหมองใจนั่นแหละเศร้าหมองไม่ไม่อะไรอื่น ถ้าหากฝึกหัดจิตใจให้อยู่ในความสงบได้ มากเท่าไรก็ยิ่งจิตใจยิ่งบริสุทธิ์ผุดผ่อง ยิ่งขาวสะอาด ก็ต้องไปจากพื้นฐานคือศีลห้าอย่างที่กล่าวแล้ว สำหรับพระพุทธองค์เคยได้ประพฤติปฏิบัติเริ่มมาตั้งแต่นี้ก่อน ตั้งแต่ขั้นต่ำไปตลอดถึงขั้นสูง <coughs> พอมีศีลสมาธิปัญญาแล้ว ไอ้นี่มันเป็นเครื่องมือในการที่ค้นคว้าถึงธรรมะขั้นละเอียด ให้เกิดขึ้น เริ่มตั้งแต่ฌานญาณ มรรคผลนิพพาน นี่เป็นเครื่องมือนะถ้าเรามีสติคือมีศีลแล้ว ก็มีสมาธิพอสมควรแล้ว ปัญญาก็เกิดขึ้นพอรู้เรื่องแล้ว นี่แหละเป็นเครื่อง เป็นเครื่องมือที่จะไปค้นคว้าธรรมะกันละเอียด ถ้าของเรานี่ไม่มีเราค้นไม่ได้หรอก เห็นเห็นพิธีการกระทำเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาทำบุญสุนทาน ก็เกิดขึ้นไม่ได้ ต้องอาศัยการเสียสละ ของที่ไม่ดีออกหมดซะก่อน จิตใจจึงจะบริสุทธิ์ คล้ายๆกับเสื้อผ้าซึ่งมันสกปรกโสมมไปถูกนู่นถูกนี่ เมื่อเราจะย้อมให้ให้ได้สีแบบนั้นแบบนี้แล้วต้องซักฟอกให้สีสีเหล่านี้มันออกหมดซะก่อน เมื่อไปย้อมมันจะติดดี จะต้องการสีขาวสีดำสีแดงสีเขียวสีอะไรก็ก็ก็ว่าไปได้ง่าย ต้องซักออกให้เรียบร้อยซะก่อน ชั้นใดก็ดีร่างกายเราทำไมสมบูรณ์ เป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์แล้ว จะเอาธรรมะขั้นละเอียดมาใส่มันก็ยังว่า มีคนเราก็เหมือนกันมามาซักฟอกจิตใจของเราเนี่ย ธรรมะทั้งหลายแหละ ในพระ ในคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ถึง แปดหมื่นสี่พัน มธรรมขันธ์ ก็มาฟอกจิตใจตัวนี้เป็นคล้ายๆก็เป็นสบู่ เป็นสบู่เป็นแฟบ มาซักฟอกจิตใจให้ขาวบริสุทธิ์ สิ่งไหนที่ไม่ดีพระพุทธองค์ ทรงห้ามไม่หมด อย่างศีลห้าศีลแปดตามสิกขาบทต่างๆศีลสิบ ศีลภิกษุณีก็ต้องสามร้อยสิบเอ็ด ไม่ไปร่วงสิ่งเหล่านี้จิตใจจึงจะสะอาด จึงจะบริสุทธิ์ จิตใจก็สมควรที่จะจะได้รับธรรมะอะไรละเอียด ถ้าของเรานี่ไม่หมดไปจากจิตใจเรารับธรรมะไม่ได้ ท่านเรียกตามภาษาธรรมะว่าอายังเป็นอาภัพสัตว์ยังตกอยู่ใน ยังไม่เป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์ รับธรรมะขั้นละเอียดไม่ได้ เพราะฉะนั้นคนเราต้องมาสังเกต ดูตัวเองว่าเรามันบริสุทธิ์แค่ไหนขนาดไหน ในระยะสิบจะฝึกหัดธรรมะให้เกิดความบริสุทธิ์ยกตัวอย่างนั่งสมาธิภาวนา เราต้องเป็นคน มีเมตตาปราณีสงสารแก่บรรดา สัตว์ทั้งหลายบรรดาที่มีชีวิตตลอดจนถึงสัตว์ใหญ่ๆหรือ ถึงตัวของเราถึงมนุษย์มาเสมอกัน นี่มีเมตตาสงสาร และก็เราก็จะเป็นคนไม่เอารัดเอาเปรียบไม่เอาของของคนอื่น ซึ่งหามาได้ด้วย อำนาจความต้องการโดยไม่ถูกต้องกับศีลธรรม ไม่เอาหมด เรื่องกามเมเราก็ถือไปตามเหตุหลักของโลก ไม่ล่วงเกินสิทธิ์ของเขา มุสาก็พูดสู้ซื่อสัตย์สุจริต ไม่โกงไปโกงมาไม่มีกระเทเร่เหลี่ยม เรื่องของมึนของเมาก็ลดละออกหมด แค่นี้เราก็ยังมีทางที่จะประพฤติปฏิบัติได้ นี่แหละแนะนำมาก็เป็นแนวทางเอาละตอนนี้พอดีแล้ว